แต่ก็ล้ำผิดล้ำถือล้ำตามภาษาคน
พี่สวัสดีสวัสดี FC หน่อยจ้าสวัสดีครับ
แม่ไฟไงหลังเด้อ
น้องบีสวัสดี
นี่แม่
FC ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น้องบี มื้อนี้สิไปไสเพิ่นสิพาไปไสนี่
ไม่น่ากินมาหรอกเขาตะโดนมาแล้วแม่ ไปโดนบ่
เห็นแจมกอง
มาเห็นบ่
เจ้
อะ
เห็นยังเห็นยังเห็นแล้วเนาะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นะครับ บาย
มื้อนี้แม่กู้แอลสิพาไปหม่องท่าเรือที่เอาเรือโบราณขึ้นมาเด้อค่ะสิไปเบิ่งว่าท่วงว่าประวัติศาสตร์ดวงวิญญาณอะไรอยู่นั่นแน่เป็นแบบใดสิเอิ้นเพิ่นมาให้โชคให้ลาภเด้อค่ะ
โอ้เพิ่นสิไปอัญเชิญดวงวิญญาณมาบ่
แม่นค่ะ
วัง
ไปเชิญดวงวิญญาณปู่จ๋าย่าจ๋าที่เพิ่นอยู่ในเรือล่มที่ล่มไปเนาะค่ะเนาะมาว่าให้โชคให้ลาภมาให้อยู่ให้โชคให้ลาภแบบใดเนาะค่ะเนาะ
โชเฟอร์ เบาๆให้ได้ก่อนจะตกรถ แม่ เออ
เอา
ไปขึ้นรถเนาะ
ไปน้ำกันไปเบิ่งน้ำกันค่ะอยากฮู้ว่าแต่ก่อนมันเป็นจังไดเนาะลูกหลานบ่ทันได้ฮู้
เนาะ
แม่น
ไปเบิ่งประวัติศาสตร์เบิ่งเพิ่นสิ
แม่จะไปนั่งรถนั่งดีๆนะเนี่ย
แม่ครูสิเห็นอีหยังแน่
ไปเบิ่งหม่องที่เพิ่นเอาเรือขึ้นมา
แม่นค่ะ
มีศาสตร์ป่ะครับ
แม่ครูจะไปอัญเชิญดวงวิญญาณ
ศาสตร์ก็มี
แม่นค่ะ
อยู่หั่นเนาะ
อีกเนาะ
ค่ะค่ะ ไปเบิ่งว่าเพิ่นสิท่วง
โอ้
อยากได้อยูศาสตร์
ประวัติศาสตร์ของบ้านเฮากับท่าเรือที่เรือ
เนาะ
บอก
ล่มนี่เรือโบราณนี่เป็นจังไดแน่ค่ะ
ศาสตร์ไปนำนะคะจักสองผืนเพราะว่า
ไปตามหลังเอาศาสตร์ไปเด้อครับ
วั งก่อนที่ขึ้นรถนี่เห็นแม่ครูบอกว่า
เอาศาสตร์ไปเนี่ยศาสตร์
จะให้น้องบีจุดธูปมื้อใดก็
เอาศาสตร์ไปนะเนี่ย
วันที่14ค่ะ
โอ้ตอนแรกน้องบีนัดไว้วันที่15เด้
บ่
เด้
มื้อที่แรกลาว่าวันที่12บ่ใช่กับ14เพราะว่า15หลวงตาสิมาหลวงปู่สิมาก็เลยเป็นวันที่14ติดตามไว้เด้อค่ะวันที่
เอา เด้อ อ๋อ อ๋อ เอาวันที่14 อ่ะ
14 ค่ะค่ะติดตามไว้จุดธูปวันที่ 14
น้องบีจุดงวดที่แล้วนี่จุดงวดที่แล้วถือทั้งบนทั้งล่าง
แม่นแม่น
3ตัวแตก
แม่นค่ะ
3ตัวตรงๆอันเว้าให้ฟังเท่าความอีกจักหน่อยเนี่ยเอาพี่น้องเข้ามาเบิ่งไลฟ์สดหลาย
ค่ะ เท่าความอีกจังน้อยบ่ค่ะ
เท่าความน้อยหนึ่งตั้งแ
เอาขนาดนี้
เท่าความก็เอา
ต่ได้3ตัวพุ่นน่ะ
ตั้งแต่ได้ถามตัวกันผู้เฒ่าเพิ่นไปบอกให้ฟังว่าเพิ่นอยากได้ไม้พายไม้พยุงล่ะก็หามาให้
อ๋อ
เฮ็ดมาให้เพิ่นแล้วเฮ็ดให้แฟนเฮ็ดให้กับมาจุดธูปขอเพิ่นนั่นล่ะค่ะ
ครับ
ก็ตั้งจิตขอเพิ่นมาให้ได้ทั้ง3ตัวทั้ง2ตัวบนตัวล่างนั่นล่ะค่ะบัดนี้จุดออกมา3สูตรธูปก็แตกมาฮอด5ธูปก็แตกเลย
เออ
เพิ่นก็เห็นว่าชัดให้จุดไม้ก็เป็น893จ้านั่นล่ะ
ก็เลย
ก็เลยได้ทั้งบนทั้งล่าง
ธูปสองแท่ง
3 ตัวแต่ว่าก็ซื้อบ่หลายหรอก
ธูปสองแท่งถือขึ้นบนทั้งล่าง
ไป
แมนค่ะทั้ง3 ตัว
น้องลา
แท่งแรกเข้าบน3 ตัว
ถ้า อยากได้3ตัว2ตัวเฮ็ดไม้พายมาถวายเราเด้อแม่นบ่
เฮ็ดไม้พายมาถวายอีกที
เออเฮ็ดไม้พายมาถวายเราตัว
เอ็มไปมาถวายหลายๆ
เอาพี่น้องผู้ใดอยากได้3ตัวคือน้องบีกับเฮ็ดไม้พายมาเด้อ
เออ
ค่ะค่ะ
มาหันน้องบีเฮ็ดอันน้อยๆมา
ติดตามไว้เด้อค่ะเด้อเพิ่นเรือโบราณอยู่บ้านปะข้าวเพิ่นสิให้โชคอีกหลายงวดอยู่ให้ติดตามทางเพจไว้เด้อค่ะสิได้ฮู้เลขฮู้เบอร์เนาะสิได้ถึงน้ำกันได้โชคได้ลาภน้ำกันหลายๆเด้อค่ะเด้อ
เอาภาพอาจจะบ่นิ่งเด้อเพราะว่าอยู่เทิงรถพี่น้องอยู่
จ้า รถที่รถอยู่
ขับรถอยู่เนาะ
เทิงรถกำลังเดินทางไป
จ้า
ไป
ทั้ง
แม่ครูแอลเพิ่นจะพาไป
กะบ่แม่นว่าแต่สิเอาโชคเอาลาภเนาะเฮาก็ทำบุญไปพร้อมเนาะร่วมทำบุญเฮ็ดบุญไปน้ำกันเนาะค่ะ
เชิญดวงวิญญาณ
นั่งให้ดีแล้วครับแม่
เนาะ
สรุปแล้ววันที่
ตอนนี้กำลัง
14 เนาะ
14 ค่ะ
เดินทาง
แม่นี่มันสิบ่ถึงใจกันเด้อ
ตกลงว่าเป็น14 ค่ะ
อ๋อ 14
บัดนี้
14 ค่ะ
เนาะ 14น้องบีคนนี้นะครับ เป็นคนมีเซนส์อีกคนหนึ่งนะครับ
แม่พี่
แล้วก็แม่ครูแอลพูดเมื่อสักครู่นะครับ
พี่
จะให้น้องบีจุดธูปในวันที่14 นะครับ
บุญเขาอื่นแม่ต้องพี่กับแม่พี่นะ
ในวันที่ 14 จะเป็นช่วงใดน้องบี
แม่ครูว่าแม่ครูสิมาแตาเช้าเด้ค่ะวันที่14ยามมื้อเช้าเนาะค่ะให้พากันติดตามไว้โลดค่ะวันที่14สิทำพิธีกรรมหลายอย่างอยู่ค่ะวันที่ 14 ขอเลขขอเบอร์ให้พร้อมเนาะค่ะ
อ๋อ ก็น่าจะ เอาพี่น้องอยากมาเห็นกับตากะ อยากเห็นกับตากะเดินทางมาด้วยตัวเองเนาะ
ค่ะ
เอาบอกพี่กัดเพิ่นอีกจักเทียนะ
อยู่นี่กับบ้านปะข้าวหมู่เก้าเด้อค่ะตำบลมะเฟืองอำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์เนาะค่ะ
แล้วสาแก้วนะ
search GPS มาบ้านปะข้าวเด้อแต่ว่ามันจะสิขึ้นยากๆแน่
ที่พักสงฆ์บ้านปะขาว
ที่พักสงฆ์บ้านปลาขาวจะขึ้นง่ายกว่า
จ้า ที่พักสงฆ์บ้านปะขาวค่ะ
แต่ว่าถ้าจำเต็มๆกับบ้านปลาขาวหมู่ที่9 ตำบลมะเฟืองอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์นี่ฟังแค่นี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จดเอาน้ำแค่นี้นี่บักบุดมาได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เราให้พี่น้องฟังเนี่ยขี่รถมานี่มาหยังนี่
ได้ มาอย่างนี้ผมมาน้ำกันหลายๆคนนี่
มาหยังอ่ะถามเพื่อนก่อนหน่อยมาหยังนี่
แม่ แม่เขากล้อง
สิไปใส่ แม่ สิไปใส่เอาโทรศัพท์บังหนาโอ
กำลังมาเรียก้
ยพี่น้อง
แม่ครูแอลจะไปเรียกดวงวิญญาณแม่นบ่ครับ
แม่ครูแอลนะครับจะไปอัญเชิญ
แม่นแม่นจ้ะ
เพื่อจะไปซื้อไปจะไปซองอีกทีหนึ่งเนาะ
ดวงวิญญาณเนาะ นี่แม่ครูแอลนั่งอยู่ใน
จ้า แม่ครูเพิ่นก็เฮ็ดบุญเนาะทำบุญเนาะแม่นเพิ่นก็แบบว่าสิมีชื่อมีหยังที่ว่า
เก๋งรถเนาะ แอดอยู่ด้านหลัง
เว้าบ่เป็นดอกหามันเว้าว่าถืออยากอายเขากวด
โอ้
ที่เพิ่นให้ทำบุญน่ะเนาะค่ะเนาะ
เฮ้ย เขาบ่ได้ฮู้ประวัติคนมาสิไปเว้าจังไดเว้าทุกที
ร่วมทำบุญร่วมหยังนำกัน
เอา
ทุกหา
นี่นะครับ
อีหาเอ้ยเว้า
ฮอดแล้ว
เนี่ย
เป็นแต่มันสิว่าอีบ้า
ฮอดฮอดฮอดหมุนแล้วฮอดหมุนแล้ว
นี่เหรอครับ
มันบ่แม่นกับพากันเว้าไปว่าสิว่าอีกล่ะเขาสิตายบ่ฮู้จักภาษาว่าสิว่าอีกโอ้ย
เอา บ่ถือว่าเป็นหยังหรอกครับแต่ว่าจะด่าแบบบ้องหันเอาไปครับ
ได้อีหลีนั่นแหล้วคนเว้าบ่คนได้อีหลีเด้บ่ฮู้จะมาหาเว้าเขาว่า
เออไงล่ะ
นั่นแหละครับ
เด้เนาะจะว่าบ่
เอา ผมไล่สุดครับเดี๋ยว
อย่าเบ้าให้เดี๋ยวมันเขากล่องมาจะผิดกฎ
เพราะว่าสิมาเอารถแดง
ไปนี่นะครับ
อ่อนแล้ว
แม่น้ำมูลเนาะแต่ก่อนนี่ถ้าแม่น้ำใหญ่ดีจะอยู่ ด้านในนะครับอยู่ด้านในอู้นอันนี้เพิ่นแยกออกมาจากแม่น้ำมูลเนาะพูนแม่น้ำมูลเห็นอยู่ครับ
เขาว่ามาเฮ็ดฝายหินนี่มันก็บ่เป็นหยัง แต่
แต่ว่าอันนี้เพิ่น
เขามาเฮ็ดฝายหินน่ะมันเลยตัน
แยกออกมานี่เพิ่นมาดูดทรายนะครับ
มันเลยบ่ลง
มาดูดทรายก็เลยเป็น สาเหตุที่
แม่นตะกี้มันเป็นที่
ทำให้พบเรือโบราณนะครับทำให้พบเรือโบราณ
เขามาเฮ็ดฝายหินนี่มันเลยตัน
เป็นสาเหตุที่ทำให้พบ
ทรายมันมา ตัดน้ำมันไหลมา
เรือโบราณอันนี้บ่แม่นเรือเด้อพี่น้อง
ขัดกระทะอยู่นี่เด้มันก็เลยตัน
ท่อดูดทรายเพิ่น
รถเขาจะบ่ติดสายซะบ่นี่
ท่อดูดทรายเพิ่นนะ
บ่ติดดอกแต่ว่าสิ
บ่ติดสายบ่
บ่ติดดอกบ่ติดดอก
บล้อเขาขนทรายแต่ละสองพ่วงเขาก็บ่ติดเลยล่ะ
ไปได้อยู่ เอา ไปได้ไปได้
รถสิบล้อมันก็คันใหญ่เนาะนี่เขาคันน้อยเนาะ
นี่เพิ่นเตรียมมีหยังไปแน่นี่
เตรียม
มี
แนวไหว
ของเส้นไหวไป
หยังแน่นะ
พี่ให้
เรีย
โอ้
พี่นะขันหาขันแปดค่ะ
กดวงวิญญาณ
อ๋อนี่แม่ครูเพิ่นให้เตรียมไปเนาะ
แม่นค่ะ
อัญเชิญดวงวิญญาณนี่ครับพี่น้องเป็นบ่อทรายเนาะ
แม่ครูเป็นเหตุขังแท้
ใกล้จะถึงแล้วครับอยู่ด้านหน้านี่ละไปอีกยักนิดนึงเอาว่าแม่นติดใจหรอบ่
พิธีกรรมเพิ่นขังแท้
ติดแล้วติดสายแล้วบ่ที่นี่
ฮอดฮอดฮอดหมองแล้ว
นะ
เขามองแล้วบ่
วะค่ะ
ฮอดแล้วบ่ มองนี่เลยบ่บ่แม่นพุ่นบ่
นะครับเดี๋ยวมาถึงแล้วเด้อไป
โอ้ อันนั้นมารถมาเดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ
โอ้เพิ่นย่านรถไปบ่ได้ บ่เป็นหยังเดี๋ยวผมลงก่อนเด้ออย่าเฝ้าขยับเด้อ
ไปละ
พูดผุนรถ
มันข้ามไปไกลแท้
อ่ะลงแล้วครับ
ลงแล้ว
ลงแล้วลงแล้ว เดี๋ยวพาช่องทะเบียนแม่ครูแอวนั่งคันนี้มานะครับ ตรงที่เอาเรือขึ้นแอดมาไทยตั้งแต่มือแรกๆเนาะครับเนาะแอดมาไทยตั้งแต่มือแรกๆโอ้คือทะเบียนงามแต่เนาะบาทเนี่ย9497ไปน้องบีนำทาง
ไปเลยพูด
เพราะว่ารถบ่มั่นใจบ่ย่านจม
บ่แม่นนึกว่าจะอยู่นี่แล้วลืมพูดน่ะมองเรือขึ้นอยู่
เด้อ พุ่นอยู่หมองพุ่นกอไผ่พุ่นกอไผ่พุ่นจำได้อยู่หมองเอาขึ้น อ่ะไปด้วยกันนะครับ
ค่ะ
นี้ไลฟ์สด
อ่ะ นี่ครูแอว เดินทางมาแบบเงียบๆทะเบียนรถให้เบิ่งแล้วโอ้เลขงามตัวทะเบียนรถ
ทะเบียนรถอย่างน้อยเนาะ
พุ่นรถขนไส้ก็งาม ตามน้องบีไปนะครับ นี่นะครับช่วงแรกๆที่แอดมินมาถ่ายทำตอนที่เพิ่นยังไม่ทันได้เอาเรือขึ้นเนาะแอดมินก็มาอยู่หม่องนี้อยู่ 2-3 มื้อนะครับก่อนที่จะได้ตัวเลขโชคลาภแล้วก็ได้ อัญเชิญไปไว้ในวัดนะครับมื้อนี้ก็มาที่เอาเรือขึ้นเนาะเพราะว่า แม่ครูแอลนี่เพิ่นบอกว่าจะมาอัญเชิญดวงวิญญาณเนาะ อัญเชิญดวงวิญญาณ ไปอยู่กับเรือนะครับเพราะว่า เพิ่นบอกว่าดวงวิญญาณยังไม่ได้ไปเนาะ ยังไม่ได้ไป เอาไปยังรถติดบ่ เอา ไปได้อยู่กว้างอยู่ อ่ะพี่น้อง อ่ะก็ ฝากอีกเท่านึงนะครับสำหรับ ท่านที่ติดตามน้องบีนะครับท่านที่ติดตามน้องบีอยู่นี่มาแล้วครับ น้องบีนี่คล้ายๆลักษณะคนมีเส้นมีกันเด้อตามประวัติเพิ่นนี่ก็เคย ไปที่คำชะโนดนี่เพิ่นก็เคยให้โชคให้ลาภทั้งบุญเนาะแต่ว่าเพิ่นเว้าถ่อมตัวจักหน่อยนะครับว่าบ่ค่อย นั่น เดี๋ยวสิลองถามเพิ่นเบิ่งเพิ่นสิบอกบ่ แต่ก่อนเห็นว่าไปลำบวงสรวงไปหยังอยู่อั่นคำชะโนดพุ่นบ่แม่นบ่
โอ้ บ่แม่นลำบวงสรวงค่ะอัน่
เด้เพิ นให้ไปจังได
บ่ได้ไปอยู่คำชะโนดลาบอกกัน ว่าบอกปู่พญานาคในใจว่าให้ลาถือเลขอยู่บ้านพี่ละบัดนี้ลาถือเลขลาก็เลยได้บูชาเพิ่นมา
โอ
พอ้แต่บูชาเพิ่นมาแล้วขอเพิ่นอีกงวดนึงว่าถ้าแม่นลูกจุดธูปขอได้นั่นถ้าลูกได้นั่นลูกสิล้ำให้เบิ่งลาก็ล้ำบ่เป็นดอก
โอ้ เด้
บัดถึง5885พันนึง <laughs> มันขึ้นในธูปน่ะ5885เนาะตัวนั้น
โอ้ อ่ะ เอา
ค่ะก็เลยได้อันนั่นได้ล้ำให้เพิ่นนะค่ะ ได้กระล้ำผิดล้ำถือล้ำตามภาษา
ไป อ่ะไปมาฮอดแล้ว
ค่ะ
สรุปว่าวันที่14เนาะ
ค่ะค่ะวันที่
14 กรกฎาคมนะครับ
ค่ะค่ะ
น้องบีจะจุดธูปแต่เวลานี่ก็น่าจะเป็นช่วงเช้าเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าแม่ครูแอลบอกว่าแม่ครูแอลจะเดินทางมาวันที่
ค่ะ
14ช่วงเช้า
ค่ะ ค่ะแม่นค่ะที่ทำพิธีร่วมกับแม่ครูแอลนั่นแหละค่ะ
ช่วงเช้า ครับ
คอยติดตามไว้เด้อค่ะถ้าเบิ่งไว้
วันที่14เนาะอ่ะท่านที่รอตัวเลขธูปน้องบีนะครับก็กดติดตามไว้เลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งน้ำเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนนี่แม่ครูลงมาแล้วจะทำพิธียังไงเนาะ อ่ะ เดี๋ยวก็ ก็น่าจะเป็นพิธีอัญเชิญเนาะอัญเชิญ
ไปที่เรือ เวลามีคนมาขอก็จะได้ถูก ถ้ามีดวงวิญญาณสัมผัสกันได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ตามสัญญาละค่ะว่า ถ้าเราถูกเราก็จะอัญเชิญท่านนะคะ
ครับ
ขึ้นสู่สวงสวรรค์เมื่อครบ4 งวดแม่ครูก็มาทำตามสัญญา แต่ก่อนจะทำตามสัญญามันก็ต้องมีตัวตนก่อนนะลูกเนาะ
ครับ
เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องงมงายนะคะ ไม่ได้บอกให้เชื่อหรือว่าไม่ได้ให้อะไร แต่ว่าเรามีความรู้สึกว่าตามจารีตประเพณีของเรา เมื่อเกิดการเสียชีวิตที่ไหน เมื่อเกิดการที่อีนี่ที่ไหนเจออะไร อัญเชิญดวงวิญญาณมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ไม่ว่าที่ไหนก็ทำกัน เมื่อเรารู้เราก็อัญเชิญท่านไปที่เรือนะคะ ว่าจะให้เกิดพุทธานุภาพ แต่เนี่ยแม่ครูก็จะพาทำว่าทำแบบไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ครับผมไปนะครับผม